สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันครั้งที่สามนะครับสำหรับเรื่องเลขยกกำลัง อ่ะวันนี้เราจะเริ่มต่อกันเลย ต่อจากครั้งที่แล้วเนาะเราไม่ได้จบในหัวข้อนะครับ เราก็จะมีตัวอย่างต่อไปเลยก็คือ วิธีดูตัวอย่างเนาะวันนี้เราค่อยๆทำก่อน เราต้องทำตัวเนี้ย ให้เป็นเลขยกกำลังก่อน เราต้องคิดก่อนว่าเฮ้ยไอ้สองสี่สามเนี่ยเฮ้ยเลขยกกำลังคืออะไร เราลองหาแม่มาหาร ครูลองคิดมาว่าเอ้ยลองใช้แม่สามซิอ่าครูใช้แม่สามก็ได้มาแปดสิบเอ็ด อ่าแม่สามไปหารอีก อันนี้เขาเรียกว่าการ แยกตัวประกอบนะครับเนาะแล้วก็เอาสามมาหารว่าเอ้ยมีสามมีสามกี่ตัว ฉะนั้นตอนนี้เราได้สามออกมาห้าตัว อืมแปลว่าไอเนี้ยเป็นสามกำลังห้า แล้วข้างบนมันกำลังสามอีกรอบนึงเราก็ใส่ข้างบนเป็นกำลังสามอีกรอบนึง ต่อมาตัวข้างหลัง อันนี้เป็นลบนะครับนักเรียน เป็นกำลังคู่ ให้นักเรียนดูเป็นกำลังคู่นะนี่คือเลขกำลังจำให้ได้กำลังคู่ออกมาเป็นบวกอยู่แล้ว เขียนเหมือนเดิมไว้ก่อน ถ้ามันกำลังคู่เมื่อไหร่เป็นบวกเสมอนะ ต่อมานักเรียนกระจายกำลังเข้าไปคูณ ห้า คูณสาม อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน กระจายกำลังเข้าไปคูณนะครับ สี่คูณสอง ก็ได้เป็นห้าไอ้สามกำลังสิบห้ากับสามกำลังแปด ต่อมา เลขคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน แล้วก็เอามาบวกกันเลยได้เป็นสามกำลังยี่สิบสาม เนาะ อ่ะอันนี้ลองทำเองหัดแยกตัวประกอบแยกตัวประกอบตัวนี้ก่อนแล้วก็ดูเฮ้ยตัวนี้มันเลขกำลังคู่หรือกำลังคี่อ่า ให้ดู ลองเอานี้คูณกันก่อนก็ได้ว่าได้อะไรแล้วเราจะได้รู้ว่าเอ้ยบางทีเราไม่ชัวร์มีทั้งคู่และคี่แล้วครูผมจะทำยังไงเอาสองตัวนี้ลองคูณกันก่อนมันตกลงมันได้คู่หรือได้คี่แล้วค่อยทำออกมา อ่ะอันนี้คือตัวอย่าง เวลาเขายกกำลังนะครับนักเรียน เขาก็จ่ายไปทั้งสองตัวได้เลยหรือเขาเนี่ยเขายกโชว์ตัวอย่างมาก็คือเอามาคูณกันมันก็ได้ตัวเดิมอ่ะมันก็ได้กำลังสอง เอาสามมาคูณกันก็ได้กำลังสองเพราะฉะนั้นให้นักเรียนเข้าใจเลยว่าเฮ้ยเราต้องเอาสองเข้าไปตัวหน้าและเอาสองเข้าไปตัวหลังด้วย เป็นตอนเป็นเครื่องหมายคูณกับหารเท่านั้นนะ บวกลบห้ามทำนะทำได้แค่กับคูณเท่านั้นนะครับ อันนี้เหมือนกัน กระจายลบเข้าไปกันเลยก็ได้เนี่ยกระจายลบเข้าไปเลยก็ได้ มันก็ได้เป็นลบห้ากำลังลบสาม คูณสี่กำลังลบสาม แล้วมันเป็นกำลังลบนักเรียนเอามันลงไปข้างล่างมันก็จะเป็น ลบห้ากำลังสาม คูณสี่กำลังสาม เนี่ยแหละครับเนาะจริงๆนักเรียนก็ลองเลือกทำวิธีต่างๆดูนะครับ ต่อมาไอ้พวกเนี้ยคูณกันได้สิบห้ากำลังศูนย์ เพราะฉะนั้นนักเรียนอะทุกตัวกำลังศูนย์อะไอเนี้ยมันมีเลขอะไรอยู่ก็ตามแต่มันกำลังศูนย์นะครับนักเรียนออกมาเป็นหนึ่งแน่นอน ต่อให้นักเรียนกระจายมันได้ก็ได้ตัวนี้ถูกต้องไหมนักเรียนกระจายไปทั้งสองตัวมันก็ได้ออกมาเป็นหนึ่งคูณกับหนึ่งมันก็ได้ออกมาเป็นหนึ่งเหมือนเดิมหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งเหมือนเดิม อ่ะสมบัติข้อที่สามจดสมบัติไปเนาะ ให้ สำหรับสมบัติเนาะก็คือที่ครูอธิบายไปก็คือการกระจายนั่นเอง จดตัวอย่างไปแค่อันเดียวพอเนาะ ให้ครูขออีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับสมมุติถ้ามันมีเลขอยู่บ้าง นักเรียนกระจายสี่เข้าไปตรงห้าก็ได้เป็นห้ากำลังสี่ นักเรียนกระจายสี่เข้าไปตรงสองก็ได้เป็น สองกำลังแปดนะมันต้องเอาไปคูณกันนะครับนักเรียนห้ามเอาไปบวกกันนะ อ่าต่อมาตัวอย่างนักเรียน นักเรียน ข้างบนน่ะ มันเท่ากัน เราจะ เอาข้างบนมาต่อรวมกันละ เป็นห้าเหมือนกัน แล้วเราเอาข้างล่างมาเขียนสอง คูณกับ ลบเจ็ด ถ้าข้างบนข้างข้างบนเท่ากันเอามารวมกันได้เลยเนาะแล้วเอาข้างล่างมาต่อกัน เนาะเราก็ สองคูณกับลบเจ็ดได้ ลบสิบสี่ แล้วก็กำลังห้า อ่ะข้อสองข้อสองครูเขียนตรงนี้นะครับเนาะ เป็นสี่ทั้งคู่ครูดึงสี่ออกมาข้างนอก นะ อ่ะครูดึงสี่ออกมาข้างนอกแล้ว ลบเจอลบเอาลบมาตัดกันนักเรียนก็เขียนเขียนวิธีไว้ด้วยเนาะลบมาตัดกันแล้วก็สามคูณกับห้าได้สิบห้า อ่า ต่อมา a กับ b เป็นลบเจ็ดทั้งคู่อ่ะ a กับ b กำลังลบเจ็ด นะ หรือว่าเราจะต่อมาเป็นรูปแบบนี้ก็ได้ก็คือหนึ่งส่วน a กำลังเจ็ด b กำลังเจ็ดก็ได้เนาะ อันนี้ลองทำเองอ้างอิงจากหน้าที่แล้วเปรียบเทียบกันเลยว่าเอ้ยข้อนี้เป็นยังไงข้อนั้นเป็นยังไง อันนี้จำนวนเฉพาะนักเรียนต้องทบทวนนิดนึงนะครับจำนวนเฉพาะคือจำนวนที่ไม่มีใครหารมันลงตัวนอกจากเลขหนึ่งกับตัวมัน อย่างเช่นสอง คนที่หารสองได้ก็คือ หนึ่งกับสองเท่านั้น แต่ถ้าหกเนี่ย ตัวที่หารมันได้จะมีหนึ่ง มีสอง มีสาม แล้วก็มีหกเพราะฉะนั้นหกไม่ใช่จำนวนเฉพาะไอเนี่ยสองคือจำนวนเฉพาะ อันนี้ก็คือทบทวนนะจำนวนเฉพาะ เขาให้ทำเป็นจำนวนเฉพาะเราดูมีสองมีสามมีห้ามีเจ็ด เอ้ยอะไรได้ยี่สิบเอ็ดครูก็เขียนเป็นสามคูณเจ็ดแล้วกัน สามคูณเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ดเนาะแล้วครูใส่ครูเอาห้ามาใส่ข้างนอก และครูกระจายกำลังเข้าไปข้างใน สามกำลังห้า คูณเจ็ดกำลังห้า อ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งนักเรียน สมมุติเป็น สามสิบ กำลังสี่ สามคูณสิบอ่ะครูคูณออกมาก่อนสามคูณสิบ กำลังสี่ เฮ้ยสิบมันยังแยกได้อีก สามคูณสิบแยกออกมาก็เป็นสองคูณห้า ทั้งหมดกำลังสี่ แล้วครูค่อยกระจายกำลังเข้าไป กระจายกำลังเข้าไป ได้เป็น สามกำลังสี่คูณสองกำลังสี่คูณห้ากำลังสี่นั่นเอง เนาะจดตัวอย่างตรงนี้เพิ่มเติมไปด้วยเนาะในเอาไว้ตรงข้อนี้เลยแหละเนาะ อันนี้นักเรียนก็ลองแยกออกมาเป็นวงเล็บดูก่อนเนาะแล้วก็กำลังเจ็ดเนาะ แล้วก็นักเรียนค่อยกระจายเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันแยกแยกเป็นวงเล็บออกมาแล้วกำลังเก้าแล้วก็ค่อยกระจายออกมาเนาะ อันนี้ตัวอย่างพอมันมีเลขยกกำลังแล้วก็เอาไปเข้าเข้าไปคูณกับเขา สามคูณสองได้หกนั่นเอง สามคูณห้าได้ ไอ้สองคูณห้าได้สิบ ก็คือกระจายไปได้เลยเป็นลบก็กระจายไปได้เนี่ยนักเรียนก็เอา สามคูณกับ ไอ้หกคูณกับลบสาม หกคูณสามได้สิบแปดมีลบใส่ลบเนาะนักเรียนก็ได้เป็นลบสองกำลังสิบแปด ต่อมาติดลบเป็นกำลังคู่ก็ได้ออกมาเป็นสองกำลังลบสิบแปด นักเรียนอย่าลืมเคลียร์ตัวลบข้างในด้วยเนาะถ้าเป็นกำลังคู่ให้นักเรียนสามารถตัดได้เลย อ่ะอันนี้ก็จดตรงสมบัติไป นะครับแล้วก็จดตัวอย่างหน้าที่แล้วแหละอันเดียวกันเลย อ่ามาเลย กระจายเข้าไปกระจายเข้าไปนะครับก็ได้เป็นเจ็ด กำลังหกคูณเจ็ด คูณกับ ลบห้า กำลังสามคูณเจ็ด ก็ได้ออกมาเป็นเจ็ดกำลังสี่สิบสอง คูณลบห้า กำลัง เจ็ด เจ็ดไอ้ยี่สิบเอ็ดอ่าสามเจ็ดยี่สิบเอ็ด ต่อมามันเป็นลบมันเป็นกำลังคี่ดึงลบออกมาข้างหน้านะครับลบ เจ็ดกำลังยี่สิบเอ็ด คูณห้ากำลัง ไอ้เจ็ดกำลังสี่สิบสอง คูณห้ากำลังยี่สิบเอ็ด อันนี้เหมือนกันกระจายกำลังเข้าไปกระจายกำลังเข้าไป ลบห้า กำลังสามคูณลบเก้า ตัวนี้ ศูนย์จุดหก เราต้องเปลี่ยนเป็น หกส่วนสิบนะ เนาะ คือถ้าเป็นเป็น ศูนย์จุดสอง ก็เป็นสองส่วนสิบ ถ้าเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า มันมี ทศนิยมสองตัวก็เป็น สิบห้าส่วนร้อยเนาะขึ้นอยู่ก็ทศนิยมมีกี่ตัวนะครับ อ่ะต่อมานักเรียนก็กระจายไปก่อนนะครับก็คือได้เป็น ครู กระจายไปนะก็ได้เป็น ลบยี่สิบเจ็ด ต่อมาในเนี้ยครูอยากตัดก่อนเนาะเอาแม่สองไปตัดได้สาม เอาแม่สองไปตัดได้ห้า อ่ะแล้วครูค่อยเอาเลขกำลังคูณกันเนาะ ก็ได้เป็นลบสามหก ต่อมา อันนี้ครูขอถอดลบก่อนนะครับมันเป็นติดลบกำลังคี่เนาะเอาลบไว้ข้างหน้า อ่ะกระจายกระจายไปทั้งบนและล่างเลยนะ กระจายไปข้างบนแล้วก็จะกระจายไปข้างล่างด้วย ตัวนี้มันกำลังสิบห้าตัวนี้มันกำลัง สามสิบหกอ่านักเรียนต้องเอามาคิดก่อน ลบลบอยู่เหมือนเดิมนักเรียนไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะครูขอเขียนตัวสามกำลังลบสามสิบหกก่อนนะครับ ห้าตัวแรกห้าตัวแรกนักเรียนสังเกตมันคือลบสิบเจ็ดอ่ะครูเขียนลบสิบเจ็ดเลยตามเขาเลย ต่อมาไอ้นี่มันหารนะครับหารก็ต้องเป็นลบ ลบตัวนี้ มันกำลังอยู่คือลบสามหกก็คือลบสามหก สังเกตมันมีลบสองตัวนักเรียน ลบกระจายไปหาลบได้บวก เพราะฉะนั้นนักเรียนเขียนเพิ่มเข้าไปเนาะครูเขียนไม่พอเป็นลบสิบเจ็ดบวกสามสิบหกเนาะ ลบกับบวกเครื่องหมายไม่เหมือนกันเอามาลบกันได้สิบเก้า ครูจะได้เป็นลบห้ากำลังสิบเก้า ไอ้ตัวนี้ติดลบเนาะครูขอย้ายไปข้างล่างก็คือสามกำลังสามสิบหก นี่คือคำตอบของเราเนาะ อาจจะยากสักนิดนึงเพราะมันมีทศนิยมด้วยเราเลยต้องแปลงเป็นเศษส่วนก่อนเนาะ เวลาแปลงเป็นเศษส่วนเสร็จให้เราพยายามตัดให้ได้ก่อนเนาะถ้าเราตัดไม่ได้เราค่อยกระจาย อ่ะข้อสามนะครับ ครูกระจายเข้าไปเลยนะครับสองไม่ใช่สอง a กำลังลบสองคูณกับ ลบแปด คูณกับ b กำลังลบสิบเอ็ด แล้วก็คูณกับ ลบแปด ลบคูณกันได้ออกมาเป็นบวก a กำลังสิบหก คูณ b กำลัง แปดสิบแปด แค่นั้นก็พอแล้ว นะ อันนี้นะครับเวลาเรากระจายเวลานักเรียนกระจายเนาะ แนะนำ ถ้านักเรียนกระจายไปแค่ตัวข้างหลัง ผิด นักเรียนต้องกระจายไปทั้งสองตัวเนาะ อ่า อันนี้คือผิดนะนักเรียนไม่ต้องจดเนาะ ให้จำว่าห้ามกระจายตัวเดียวเวลากระจายต้องกระจายทั้งสองตัวคือต้องได้เป็นสี่กำลังสามกับ a กำลังหก นะอันนี้คือถูก ที่ที่เขาทำให้ดูคือผิดนะ อ่าอันนี้เป็นแนวข้อสอบ โอเน็ต เหมือนเดิมก็คือเราต้องลองดูนะครับ อ่านโจทย์ให้ชัดเจน ตัวนี้จัดอยู่ในเลขยกกำลัง อ่ะให้จัดอยู่ในเลขยกกำลังของสาม แล้วก็หาก่อนสอง สี่ สามเนี่ย นักเรียนก็แยกตัวประกอบออกมาว่าได้สามกำลังเท่าไหร่ อ่ะอีกอันนึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าให้จัดอยู่ในเลขฐานห้านักเรียนก็หารออกมาว่าเอ้ยมันได้ห้ากำลังเท่าไหร่ แล้วเขาถามว่าสี่เท่าของผลบวก ของผลบวกเลขชี้กำลังนักเรียนเลขชี้กำลังคือตัวข้างบนนะเลขชี้กำลัง สี่เท่าของผลบวกเลขชี้กำลังเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันแล้วก็ต้องคูณสี่ถึงแล้วก็หาคำตอบออกมา ต่อมาอันนี้ก็ทำเหมือนกับตัวอย่างนะครับก็คือค่อยๆกระจายเข้าไปอาจจะยากนิดนึงสำหรับข้อ สองย่อยนี้นะครับเนาะ อ่าตัวอย่างนี้นะครับให้นักเรียนเหมือนเดิมเลยอันนี้ต้องแยกออกมาก่อน ก็จดตามครูครูไปเนาะแยกออกมาได้สามคูณห้าได้สิบห้าและกำลังเจ็ดไป นักเรียนกระจายกำลังเข้าไปเนาะนักเรียนอาจจะ ใช้ปากกาคนละสีเพื่อเอ้ยให้เราแยกออกว่าเฮ้ยเราเราทำอะไรไปมั่งนะ อ่าตัวนี้ผมก็กระจายเข้าไปเหมือนกันนะ ได้เป็น อ่า สาม สามกำลังเจ็ดกับสามกำลังสิบ สามกำลังเจ็ด บวกสิบ ที่เป็นบวกเพราะมันคูณกันนะครับนักเรียนอันนี้มันคูณกันอยู่ก็บวกกันเหมือนกัน ห้ากำลังเจ็ด บวกด้วยลบหก เพราะมันคูณกันเนาะเลยบวกกันนะ ก็เป็นสามกำลังสิบเจ็ด คูณห้ากำลัง เครื่องหมายคนละเครื่องหมายเอามาลบกันได้หนึ่ง บวกมากกว่าใส่หนึ่งเฉยๆนะครับเนาะ อ่ะอันนี้ลองทำเองเหมือนเดิมก็ทำแบบครูก่อนก็คือแยกก่อนเนาะอันนี้ก็แยกสิบสี่ก่อนอันนี้ก็แยกห้าสิบเอ็ดก่อน เนาะ อันนี้นักเรียนกระจายไปเถอะมันไม่มีตัวเลขนักเรียนก็ก็กระจายเข้าไปกระจายไปสามตัวเพราะมันมีสามตัวเนาะ ได้อะไรออกมา อันนี้มันเป็นลบแต่มันกำลังคู่ก็เอาลบออกลบหายไปได้เลยเนาะ แล้วนักเรียนก็เอา x มาคิดกับ x y คิดกับ y z คิดกับ z นะครับแล้วก็ตอบได้กำลังอาจจะได้สมมติได้ x กำลังสาม y กำลังสี่ z กำลังสองลบสองอะไรเนี่ยคือนักเรียนก็ตอบออกมาแนวนี้ได้เลยเนาะ อันนี้คือแนวคำตอบไม่ใช่คำตอบนะ วันนี้เราก็จะเรียนกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นหัวข้อต่อไปก็เนื้อหาอาจจะไม่เท่ารอบนี้แล้วอันเนี้ยที่เราเรียนสองครั้งที่ผ่านมาเนื้อหารวมกัน เนาะ เราเจอกันครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ